อ๋อ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับ <laughs> อยู่กับ MONMAD CH ใน เรื่องรุ่นวัยรุ่น Hypixel Sky Block อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาฟาร์ม Slayer กันครับทุกคนเพื่อทำให้เราเป็นแทงที่ดี เลยต้องมี Reaper Mask นะครับ ก็ เราก็ต้อง ไปฟาร์ม Reaper Mask กัน อ๋อ ฟาร์มกันลอย แบบต้องฟาร์ม Slayer นะ มันมันฟาร์มนานมากแล้วก็ใช้เงินเยอะมากเลยที่มันแบบ ฟาร์มฟรีนี่คงจะดี ไปกันเลย เราจะต้องไป ที่ ถ้ำอาราปากาอาราปากาก่อน มันคือถ้ำที่ ถ้ำที่แบบโคตรเวอร์อะแบบมีแต่ monster แบบเลือดเป็นพันอะ วิ่งลง ก็ผมก็เปลี่ยนของไปเรื่อยๆนะ เสร็จปุ๊บก็นั่นแหละ จากรีวิวแล้วขายทิ้ง อี พี แรกนะฮะ ไม่ใช่ อี พี แรก เป็นแบบชื่อเฉยๆ ก็ขายทิ้งไปแล้ว แล้วก็มาซื้อเกาะเหมือนเดิม คือตอนแรกก็ ใช้เป็น Storm Chestplate ก็เยอะแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม อยู่ดีๆก็อยากใช้จูจู Shortbow แม่งจบเลย ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ เอาจริงๆนะจากใจเลยตอนเนี้ย อยากจะฆ่าหมาก่อน อยากจะได้แบบไอ้ mana influx อะ ได้เปล่าอะไม่รู้อะที่มันแบบ ที่มันเด้งเลือดอะแบบอันเนี้ย power off อะแต่ว่ามันเป็นแบบ tier สองอะ แบบมันจะเพิ่ม mana เพิ่ม strength ด้วยอะดีดีกว่าเยอะอะ ทำไม คือตังมีงบอยู่สองล้านเนี่ย ถ้าจะให้ผ่านเลเวลนี้ไปได้ก็น่าจะต้องใช้ทั้งสองล้านนั่นแหละ แล้วก็วิธีการผ่าน tier สี่นี่ ไม่ยากเลยนะ สิ่งที่ต้องมีก็คืออาวุธดีๆก็พอ โอเค ปิงปิง ถ้ามี Power of Two จะดีมากเลยนะ โอ้ โอ้ยมันจะเข้ากันไปแล้ว เสื้อเก่าเขาไม่ได้ดีอะไรเลย คือไม่อยากเปลี่ยน เปลี่ยนไปไม่รู้จะใช้ได้ดีหรือเปล่า คือให้ริปเปอร์มาไอ ไอบอสมันตีไม่เข้าอ่ะ มันบอส tier อะไรเนี่ย มาเลยไอ้ชั่ว กูแทงให้ เอา What the fuck คืออะไรสัส คือทำไมห้ามตีบอสคนอื่นไม่เข้าใจ ก็ช่วยกันตีไม่ดีเหรอวะ งงคนเฮียแปลกคนเนาะ ถ้าคนก็อุตส่าห์จะช่วย เฮ้ยแป๊บนึง เปลี่ยนท่านั่งก่อน ท่านั่งนี้ไม่สามารถทำให้ผมชนะไอ้บอสริปเปอร์นี้ได้ มันคือ Revenant Honor โอ้ย ผมจะต้องฆ่ามัน อุ๊ย เด้ง เด้ง เด้งดิ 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 ฮอนน่าฮอนน่าโอ้ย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 แหลกแหลกแหลก แหลกเฉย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  เกาหูแป๊บ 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 ชิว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  อ๋อ อย่าเด้งเลย อย่าทำให้เด้งดิ ไม่อยากเด้งอ่ะ ไม่อยากเด้ง อุ้ยอุ้ย ครับ มันเป็นแกงสับปะรดครับ โอเค โอเค คือร่างนี้ห้ามตีใช่ไหม เขาบอกร่างนี้ห้ามตีใช่เปล่า เฮ้ยจะตาย นี่ไง ก็เป็นร่างเดิมสักที นี่นะครับก็เป็น setup ของ เด็กกระโปรงโอ้ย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  เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆ อ๋อ มือปวดนิ้ว ปวดนิ้วสุดไปเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อซอย โอ้ โอ้ โห ปวดมือเลย เป็นยังไง ผมมันไม่ธรรมดา ฆ่า tier สี่ได้ โอ้ปวดแขน ใกล้ไป tier ห้ายังเนี่ย โอ้โห ยังไม่ใกล้เลยพี่ Zombie Slayer เอ็ก พี to level หก เออ อีกกี่แต้มวะ โอ้ย เยอะมากเลยโย มันต้องหมดเป็นล้านอะ ไฟเยอะ ไหวไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้ย ปวดแขนสุดๆ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ทำไมห้ามตีบอสคนอื่นวะ เฮ้ย มึงก็วิ่งเร็วโพด อืม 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 กูไม่ตีบอสมึงไอ้เด็กเหี้ย ถ้าใช้ไทเกอร์น่าจะดีกว่านี้ ที่จริงอะช้าน่ะ โอ้ย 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 จะตายห่า เออ จะตายห่า อยากอยากได้ใจแอนซอสว่า ถ้ากูมีใจแอนซอสนะ มึงไม่รอดแล้ว โถ่ย เฮ้ย โบ มึงทำงี้ละโบ มึงบอกห้าม hit my boss นะ What the fuck โอ้ ถ้ามันมางี้กูไม่รอดแน่ๆ บอสมาแล้ว ครับ อยากกิน ตีรัวมาก ร่างกายฉัน รับกันเรื่องแกไม่ได้อย่างนั้นนะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยมันแรงมาก ไอ้บอสร่างนั้นมันหมดแล้ว มาเลยแก แกต้องเสร็จฉัน โอ้ย ต้องใช้ออฟ เป็นการต่อสู้ที่สูสีมาก มาเทกันซึ่งๆหน้าไปเลย อุ๊ย อุ๊ย สามแสนสุดท้าย โอ้ โอ้มันเป็นอะไรที่ยากเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห มันช่างโหดเหี้ยมอำมหิต เฮ้ย มันแปลงร่างเป็นร่างนี้อีกแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ what what the fuck what the fuck what the fuck ไม่เอาพี่ ถือกูขอนะ เออ กลับมาเป็นร่างเดิม ร่างแดงมัน มันตีรัวมาก อีกไม่กี่รอบ สวย โอ้ย จะตายห่าแล้ว ดีนะรอดอยู่ นิ้วชี้นี่แบบ โอ้โห กิ๊ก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 เกิดเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ เดี๋ยว คราวนี้ เราจะไปลองตีอีกแบบนึงกัน เราจะแบบรอให้บอสมันใกล้สปอนใช่ไหม แล้วเราก็ จะไปที่ Deep Cavern กัน มันเป็น มันเป็นสูตร แบบมีคนบอกมาว่า เอ้ย สูตรเนี้ยแม่งใช้ได้นะ สูตรเนี้ยแม่งดีมากเลย สู้ง่าย สู้ง่ายมาก เฮ้ย อย่าทำแบบนี้กันสิ เราจะต้องฆ่าพวกนี้ก่อน แล้วเราก็ไป Deep Cavern นะ ไปฆ่าที่ Deep Cavern มันก็จะ ง่าย ไม่รู้มันง่ายจริงหรือเปล่า ออช อช แล้วก็ ปึ๊บ สองหมื่นเจ็ด โอ้ เห็นได้ชัดเลย ว่า Golden Rune รู้สึกแบบ อยากได้มานานแล้ว ต้องเป็น วี ไอ พี อ่ะถึงจะทำแบบพวกนี้ได้ พวกเล่นรูน ไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้ โคตรน่าเสียดายเลย แล้วคือแบบค่าเฉลี่ยเลเวลแม่งแบบจะต่ำมาก คือค่าเฉลี่ยเลเวลมันแบบ rune crafting มันได้ถึงเวลสามเวลสี่เนี่ยแหละ แม่งแบบสุดๆอ่ะ คือแบบกลัวเหรอ มันไม่น่ามีนะไอ rune crafting เนี่ย แม่งไม่ดีเลย คือตอนแรกอะผมเพิ่งสังเกตว่าผมแบบฆ่าตัวชื่อชื่อสีม่วงแล้วมันไม่ขึ้นเลย คลิปนี้ยาวหน่อย ดีสเลเยอร์ มันแบบ มันนานมาก โอ้โห ปวดแขนไม่ใช่อะไร อยากมีเบบี้เยลี่อะแต่ราคามันเวอร์เกิน หาตังค์ไม่ได้ หาตังค์กระจอกมาก อยากจะแบบมียศยูทูบเบอร์แล้วก็แบบขอตังค์คนละล้านอะไรเงี้ยแบบฟินสุดๆไปเลยแล้วบอกว่าแบบทำคลิปอยู่ อย่างนั้นอ่ะก็โคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวเราได้รหัสแบบรหัสแท้มาก่อน อะไรเนี่ยอีกสามสิบตัว เราจะไป Deep Cavern ได้ไหม โอ้ยสักอีกสิบตัวสุดท้ายแล้วค่อยไปแล้วกัน ตอนนี้สิบเอ็ดแล้ว เออ ไปถึงยี่สิบอ่ะ ก็จะไปกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ยสิบสามใช่ไหม ค่าตัวนี้มันไม่น่าเกิดหรอก เอ้ยมันเกิดจริงว่ะ โอ้ยแย่แย่สุดๆแย่สุดๆ เก็บเก็บเก็บ เก็บ ฉันเข้าใจ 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 หลังชนฝาหน้าสู้ดิน หลังชนฝาหน้าสู้ดิน ยังไงต่อ เอามีดปลา เอามีดปลาไปกิน ยังไง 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 ตีชาร์จไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแหลกอะ มันแบบ มันวาร์ปกลับมา ไม่รู้มันเป็น skill ของบอสหรืออะไร แบบทำให้ผู้เล่นงงหรือว่าอะไรยังไง เขียนไขตะไบไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจก็คงไม่ถามหรอก บอสมันมัน ตีเบา โอ้ยชอ ชิงชิง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนร่างแดงมันมันแบบ มันไม่รู้อะแต่เขาบอกร่างแดงแล้วห้ามตี แล้วพอกลับมาร่างเขียวแล้วมันค่อยร่างเขียวแล้วค่อยตีไม่รู้ทำไมร่างแดงห้ามตีแต่กูไม่ตี ออชออช โอ้ โอ้ไม่ โอ้ยชุบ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  อย่านะ มันคงไม่กลับไปร่างแดงอีกรอบนึงหรอกมั้ง เฮ้ยอย่าส่งลูกน้องมาจำกัด กำจัดสิ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันหันหลังอะเมื่อกี้แบบสวยเลย มุมกำลังดีชิลลมชมวิวอะไรเงี้ย แตกโอ้ ได้ ไอเนื้อนี้มาด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ไปที่ดีเพอร์เวน เป้ง เก็บมาเลย มาตรงนี้น่าจะได้ไปที่ดีคาเวิร์นแล้ว คือแบบไม่รู้ไงว่า mini boss มันบวกเท่าไหร่ อืม ต้องเสียเงินหลายล้านเลยเหรอเนี่ย อยากมีตี้ว่ะ ตี้แบบตี้ตบอ่ะ ผมเคยแบบ อยู่ดีก็เจอตี้คนที่เขาตีแบบ หมากันอ่ะเขาตีหมา เมื่อเช้านี้แบบ เขาเล่นกันดีมากเลยอ่ะแบบช่วยกันตีอ่ะแบบ บอสมัน summon มาทีสามตัวสี่ตัวเออ บอส summon ต่อๆกันแล้วก็ช่วยกันตีเขาใช้ใจแอนซอนมั้งแบบโคตรแบบโคตรโกง แบบโคตรโหดนั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้อย อย่านะเว้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้ปวดนิ้วแล้วเนี่ย เราจะรอสักร้อยหนึ่ง ดีป่าวะ ร้อยร้อยสิบแล้วกันร้อยสิบแล้วค่อยไป ต้องได้แน่ๆมันเป็นสูตรของฉันใช่ไหม เป็นสูตรที่ฉันไปเจอ เบี้ยว อะไรเนี่ย Revenant Champion เจ็ดสิบตัวแล้ว Revenant Champion สองตัวนี้มันก็เยอะนะ การฟาร์มแบบนี้นะ ผมจะบอกว่ามันได้ Combat เอ็กซ์ พี ด้วย ผมไม่รู้อะ น่าจะเก็บตังค์ไว้หลายๆล้าน เดี๋ยวไปตีหมูตีหมาอีก โอ้ มัน มันเกิดมาสองตัวเลยน้อง เพียว มันไม่บอกเราว่าเหลือกี่ตัว ยี่สิบสี่ เราไปที่นี่กันดีกว่า Deep Cavern ปึ๊บ ไปหับ กลับหับก่อน จริงๆ มันเป็นสูตรที่โคตรจะขี้โกง แต่ว่าถ้าแบบชุดเกราะไม่ดีจริงก็อย่าไปเลย monster มันเยอะ ต้องแบบโดน skeleton อ่ะ ยิงธนูไม่เป็นไรอ่ะ เออ โอ้โห มีคนตายห่าเอ้ย โอ้ย ชุดนี้ฆ่าหมายากจริง พูดได้เลย ฆ่าหมายากมาก ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว ไม่ใช่ผมอะ ผมไม่ได้ damage เยอะขนาดนั้น ออชเราก็ต้องมี talisman ที่มันกันไฟด้วยนะ ไม่งั้นตายห่า ตายหาตกลาวาตาย เอ้า ไม่ระเคืองผิวพี่เลยอะครับ นอนนอนมันเลย เราใช้ธนูแล้วกัน ขี้เกียจวิ่ง เราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ซอมบี้ อยู่ไหน ไม่มีเลย เฮ้ย ใครมันทำเพื่อนฉัน นี่แน่ ซอมบี้ โป้ง โอ้โห ไม่มีเอมมิ่งแล้วมันอยู่ยากเหลือเกิน เฮ้ย น้อง ทำไมลงไป โอเค เราจะ เฮ้ย ไม่ใช่มันตกลาวาตายนะเฮ้ย เราต้องบ่อนี้มันทำอะไรไม่ได้ มันต้องไปอีกบ่อนึง เราต้องใช้บ่อใหญ่ๆนะ บ่อแบบเนี้ย Miner Zombie นี่แหละ อีกสองตัวมา ใครจะเสนอ ใครจะเสนอตัวมา มา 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 อีกตัวหนึ่ง อี skeleton แมว เอาตัวที่เกิดใกล้ๆตรงนี้แหละ มี skeleton ตรงนี้ โอ้ย ทำไม ทำไม มึงโดนแช่ลาวาไม่ตายอีกเหรอ ถ้าผมตีมันรับรองว่า ผมจะต้องไปสู้ที่อื่น ผมจะไม่ได้ไปสู้บ่อนี้แน่ แต่ผมอยาก อยากสู้บ่อเนี้ย อยากสู้บ่อนี้อะทำไมอะ อ๋อช โอ้ย ตัวสุดท้ายมันก็มีแต่สเกลิตันว่ะ มันกวนส้นเท้ากูใช่ไหมเนี่ย ตาม ตามมา มาเลย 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 มาแล้ว โอ้โห ไม่ได้เข้า เข้ามาถึงตัวด้วยซ้ำ เออ เออ ตีไกลเกินไปแล้ว นี่กูกำลังเอาเงินกูมาทำอะไรเนี่ย ตั้งห้าหมื่น มา ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะ มา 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 ตีมัน ตีมัน เพื่อน เพื่อน ตีมัน เฮ้ย มึงไม่ตีมันละไอ้ควาย โอ้ย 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 ไม่วาง ไอ้นี่ไม่ได้ โอ้โห ผ่านมาสองนาทีแล้ว กูยังไม่ได้เลือดมันเลย โอ้ย มาสิ มาสิ ก็มาดิวะ ก็มาดิ ก็ ก็ยากกว่า ยากกว่า ยากกว่ามาก จะบอกอะไรให้นะว่ามัน ยากกว่าการสู้ตรงนั้นเยอะมาก สวย ถ้ามันมันไม่น่าแปลงร่างแดงอัดหน้าผมหรอก หวังว่า เฮ้ยมันเอ้ยมันปลอมมันตอนแปลงร่างมันบวกเลือดด้วยเหรอ โอ้โห เฮ้ย knockback มันเยอะเกิน มันมีต้าน knockback ไหมแบบชุด netherite อะไรอย่างเงี้ย แม่งค่ายากกว่าเดิมอีก แถมเวลามันจะหมดแล้วน่ะ อีกห้าสิบวิ เฮ้ย แล้วทำไมมันงาไก่จังวะแม่ง อืม อืม อย่ามายุ่งได้ไหม เฮ้ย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  เหมือนมันโดน อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ถึงตัวเลยนะน้อง เฮ้ย ไอ้ไวท์ดากอนมันก็ช่วยกูหน่อยก็ได้ อืม มา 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 เจ็ดวิสุดท้าย กูทัน โอ้ เกือบเสียตังค์ฟรีได้ไหมล่ะ ท้าทายอำนาจอะไร แม่ง เกือบ บ้าจริง โห ฟูลเฟส ไอ้เหี้ย ขายได้สี่หมื่นเอง เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าไปขายกับแถวนี้มันจะได้เท่าไหร่วะ ห้าหมื่น โอเค ขายตรงนี้ฮะ มันเป็นทริคไง คือแบบต้องขายตรงนี้ จะได้ราคาเยอะกว่า นี่ไง โคตรเจ๋งอะ ต่อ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ดูหน่อยสิโอ้โห อีกเยอะเลยเยอะ ไม่ไหวแล้ว คือต้องฟาร์มจริงๆเหรอ ทั้งวันนะ ถ้าอย่างเงี้ย อืม มันต้องทั้งวันอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ผมเหนื่อยแล้ว ผมเหนื่อยจริงๆ ก็เดี๋ยวไปฟาร์มต่อรอบหน้า ไม่ใช่ เดี๋ยวไปฟาร์มต่อนอกรอบ นะ ไปแหละ บ๊ายบาย